การรอคอยไม่เคยเป็นปัญหากับผี โดยเฉพาะเมื่อเป็นการล้างแค้น การบวชเรียนเปิดโลกใหม่ ทำให้เสือรู้ในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่ามีอยู่จริงในโลกมนต์สะกดวิญญาณสักอักขระภาษามคธเพื่ออยู่ยงคงกระพันศาสตร์อันพระพุทธองค์ไม่คิดว่าจะมาเกี่ยวข้องกับพุทธวัดนี้ไม่ดัง วัดป่าบ้านนอกไรคนรู้จักมีแค่คนในตำบลมาทำบุญเหมาะกับพระเก็บตัวหลบปัญหาพระมั่นมาอยู่วัดนี้ไร้ใบสุทธิพระแต่ไม่มีปัญหากับสมภารเจ้าอาวาสทั้งวัดมีพระอยู่แค่สิบองค์ออกพรรษานี้สึกออกไปแต่งมีสามองค์อีกสององค์ทำท่าว่าจะตามไปมีสีกาแวะเวียนมาหาบ่อยจัดได้ว่าเสน่ห์แรงแล้วยังจะมีเรื่องคาดไม่ถึงอีกมากมายไม่ต้องเสียเวลาคาดการดีไม่ดีทั้งวัดอาจเหลือพระแค่สามองค์ก็ได้ใครจะไปรู้อีกไม่กี่ปีข้างหน้าพระมั่นอาจเป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสนะแก่แล้วความแก่ไม่เคยปราณีใครพระมั่นองค์นี้มากวิชาพานร้อนวิชาเอาซัดด้วยคนบางคนเกิดมาด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้นพระมั่นประจักษ์กับตัวเองว่าหลายสิ่งหลายอย่างในโลกไม่ยอมหายสาบสูญไป มันดิ้นรนมันต่อสู้มันพยายามอย่างหนักเพื่อให้มนุษย์ขอแค่สักคนเดียวมาเก็บรักษาพวกมันเอาไว้อาจารย์ของพระมั่นสืบทอดทุกอย่างทุกอย่างอันไม่ยอมสูญหายไปจากโลกต้องถ่ายทอดให้พระมั่นแล้วก็พอใจกับการละสังขารลาจากโลกพระมั่นไม่อยากแบกทุกอย่างไว้แต่เพียงผู้เดียวอีกต่อไปเมื่อมีผู้สืบทอดภาระของพระมั่นจะได้จบสิ้นลงสักทีแล้วพระรูปนั้นก็หาผู้สืบทอดต่อไปเป็นเช่นนี้ไปอีกเป็นร้อยร้อยปี หลายวันแล้วฉันข้าวกันมาหลายมื้อพูดคุยกันมามากมายพระมั่นแน่ใจว่าเมื่อเอ่ยปากบอกเจ้าอาวาสคำตอบจะไม่ทำให้ผิดหวังการบอกเล่าสาเหตุการมาจึงเริ่มขึ้นท่านอยู่วัดเก่าที่ท่านบวชไม่ได้วัดที่ประสิทธิ์ประสาทไสยศาสตร์วิชามืดให้ท่านมีคนเอาวิชาไปใช้ในทางที่ผิดมันมาหาท่านด้วยเจตนาร้ายมันไม่พูดความจริงกับท่านแต่วิชาของท่านได้ผลผลลัพธ์เลวร้ายมีผู้หญิงมีชาวบ้านแล้วก็มีเรื่องคอขาดบาดตายเจ้าอาวาสรู้ว่าพระมั่นจะกล่าวอะไรต่อพระมั่นหนีร้อนมาพึ่งเย็น ท่านเห็นมาตั้งแต่เป็นเอนจนแก่ปูนี้คนบางคนเกิดมาชดใช้กรรมหนักหนาสาหัสกว่าคนอื่นไตรจีวรเป็นแค่เครื่องนุ่งห่มชั่วคราวเท่านั้นเอง ผมเกิดมาเพื่อไม่ให้ไสยศาสตร์ศาสตร์ดำมืดสูญหายไป บทสรุปหลุดจากปากพระมั่น เร็วกว่าเจ้าอาวาสคาดคิดไว้เยอะเป็นกรรมอันพระมั่นต้องชดใช้เจ้าอาวาสเข้าใจว่าออกพรรษาเมื่อไหร่พระมั่นก็ไปยังไงก็ต้องมีพระสืบทอดวิชาไสยศาสตร์อยู่ดีวิชาพวกนี้ไม่ยอมตายมันดิ้นรนจนสำเร็จหาผู้สืบทอดเจอจนได้อยู่ในมือพระยังไงก็ปลอดภัยกว่าอยู่ในมือพ่อมดหมอผีเหล่าคนผู้ทุกวันมีเรื่องให้ใช้เงิน เจ้าอาวาสก็เลยยกมือห้ามพระมั่นว่า ท่านไม่ต้องพูดแล้ว หมายความว่าท่านไม่ขัดขวางศีลนั้นมีอยู่มากมาย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อมีประโยชน์ใช้ได้จริงๆก็ตอนบัญญัติขึ้นมาเท่านั้นเองพอเวลาผ่านไป สองพันห้าร้อย ปีก็เลยไม่ทันสมัยสิ่งไม่ได้บัญญัติไว้ไม่ได้หมายความว่าไม่ผิดเจ้าอาวาสไม่พูดจะไปทำอะไรได้ไม่ใช่วัดนี้ก็ต้องเป็นวัดอื่นอยู่ดีกรรมนี้กำหนดมาแล้วพระมั่นเกิดมารับใช้กรรมวัดเงียบเหงาจึงคึกคักขึ้นมาคนนอกตำบลรู้จักไปไกลเศรษฐกิจดีสำหรับวัดนี่เป็นเรื่องที่เจ้าอาวาสยอมรับได้อุโบสถสร้างปีหยุดสามปีหาเงินก้อนต่อไปจะได้เสร็จก่อนเจ้าอาวาสแก่ตายสักที พระเสือตั้งใจว่าสึกหลังออกพรรษาก็เลยเปลี่ยนใจหลายสิ่งเคยได้ยินว่าเขาเล่าว่าไม่ควรหลุดรอดมือไปพระมั่นรู้ว่านี่ไม่ใช่ผู้สืบทอดแต่วิชาความรู้เหมือนกองไฟมีคนมาต่อไฟเอาไฟไปใช้ที่อื่นกี่สิบครั้งกี่สิบหนไฟกองเดิมยังไงก็ไม่ดับแต่ถ้าไม่ยอมให้ต่อกองไฟไปใช้ที่อื่นวันไหนไฟกองนี้ดับจะทำยังไงล่ะ พระเสือไม่ใช่ลูกมือที่ดีแถมหัวยังไม่ดีอีกด้วยไม่สามารถเอาดีด้านนี้ได้กรรมของพระเสือกำหนดลงมาเป็นอย่างอื่นไสยศาสตร์เลือกผู้ครอบครองผู้คู่ควรคนอยากได้วิชามีมากมายมีแต่ต้องคัดออกคัดทิ้งทั้งหมดอันทำได้คือรอคอย เวลาผ่านไปพระเสือผิดหวังทั้งที่ตั้งใจพยายามมีใจรักแต่สมองไม่เอื้ออำนวยทางออกอันไม่ต้องวุ่นวายใจคือสึกออกไปซะพ้นจากเขตวัดเรื่องไม่สมหวังก็หายไปเองพระเสือสึกมาเป็นนายเสือหนีหมายเกณฑ์ทหารโดยการย้ายไปอยู่ที่อื่นหมายเกณฑ์ทหารมาติดตรงหน้าประตูบ้านไม่มีใครยอมออกมารับเรื่องคาราคาซังอยู่ตรงนั้นไม่มีการจับจนกว่าอายุเกินสามสิบกฎหมายบอกว่ามีปัญหาหนีได้ก็หนีไปอายุสามสิบเมื่อไหร่เรื่องจึงจะจบทหารมาลากตัวไปติดคุกไม่ได้ ตอนคิดตอนนี้นั่งง่ายปัญหาเริ่มหลังจากนั้นเห็นงานดีงานอยากทำเสือทำไม่ได้เพราะไม่มีใบสอดเก้าไปสำแดงพันธะทางทหารพันตัวอยู่กว่าจะคิดออกก็ช้าเกินไปซะแล้วแต่ชีวิตนี้ต้องใช้เงินอยู่ทุกวันนาที่บ้านพี่ๆน้องๆยึดไปเป็นของตัวเองหมดสิ้น วันนั้นเสือหมดความอดทนกับงานกระจอกงานห่วยงานทุเรศทุกอย่างต้องไต่ระดับครั้งแรกเสือแค่ดูต้นทางได้แค่เศษเงินจากการปล้นความอดทนเสือมีแค่น้อยนิดงานดูต้นทางไม่ได้ให้ความรู้อะไรเลยทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตใจใจถึงหรือเปล่าปัจจัยเล็กๆแค่สิ่งกวนใจคนบางคนเท่านั้นเองไม่ใช่ปัญหาของเสืออย่านับเป็นปัญหาเลยจะดีกว่า เหตุผลที่เสือกำเนิดขึ้นมากรรมอันสวรรค์กำหนดเสือต้องชดใช้ก็คือทำให้โลกหมดความน่าอยู่ชื่อเสือบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าที่ทางของเสือบนโลกคืออะไรการที่เสือบวชเรียนเรียนไสยศาสตร์ไม่สำเร็จกับพระมั่นก็เพื่ออะไรไสยศาสตร์เกิดจากความชั่วร้ายรับใช้ความชั่วร้าย เสือปล้นและฆ่ารู้ว่าไม่มีใครเอาผิดเสือได้ผีคนตายชี้ตัวเอาความผิดกับเสือไม่ได้พระมั่นไม่ใช่อาจารย์ที่ดีแต่พระมั่นเป็นผู้ชี้ทางที่ดีพระมั่นชี้ทางโจรให้เสือทุกศพที่เสือฆ่าเสือเสกคาถาร่ายมนต์สะกดวิญญาณใช้พระห้อยคอตนขีดปากศพกำกับคาถาร่ายมนต์ยาวเหยียดจนสุดลมหายใจคดีไม่เคยเป็นข่าวแค่ตำรวจมาเก็บศพไม่เคยเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ตอนบวชพระได้อาคมพระเสือหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าแต่นี่เป็นโจรเต็มร้อยคาถาอาคมอัครภาษามคอดเสือกำลังยิงก็ตายฟันก็เข้าแต่คาถาสะกดวิญญาณยังขมังอยู่พระห้อยคอยังศักดิ์สิทธิ์ผีคนตายได้แต่มองเสือผู้ฆ่ามันมันทำได้แค่จ้องมองเท่านั้นเองจริงๆผีบอกความจริงกับใครไม่ได้ทวงถามความยุติธรรมให้ตัวเองไม่ได้ผีทุกตัวอยู่ใต้มนต์สะกดให้มันทุกตัวเป็นใบ้ไม่ว่าผีทุกตัวพยายามสักเพียงใดอย่างเก่งที่สุดทำได้แค่เสือเห็นพวกมันด้วยตาของเสือเท่านั้นเสือไม่เคยมีปัญหากับการมองเห็นผีกรรมของเสือกำหนดลงมาเช่นนั้นเออดีมากกับโจรอย่างเสือผู้ฆ่าก่อนปล้นทีหลังเสือมองผีใบ้ผีทุกตัวต้องการหยิบมีดขึ้นมาแทงหัวใจเสือแต่มนต์สะกดเอาพวกมันอยู่มนต์สะกดทำให้ผีใบ้น่าสมเพชทำได้แค่ทำให้มองเห็น จากผีใบ้แรกผู้ไม่ยอมทำอื่นใดนอกจากไม่ยอมให้สายตาเสือคลาดจากมันมาสู่ผีไปตัวที่ยี่สิบตัวที่สามสิบพวกมันกลายเป็นกำแพงขวางตรงหน้าเสือไม่ว่าเสือเดินไปไหนเวลาและสถานที่ไม่เคยเป็นปัญหากับผีใบ้ทั้งสามสิบตัวไม่เป็นแม้แต่ความไม่สะดวกกรรมกำหนดมาให้เสือฆ่าคนสามสิบคนตัวเลขหน้าจะแค่นั้นศพที่สามสิบเศรษฐีใหญ่เสือปล้นหลังจากเศรษฐีใหญ่ออกมาจากธนาคารพร้อมเงินเดือนลูกจ้างทั้งบริษัทหลายร้อยชีวิตธนบัตรเงินสดล้วนๆการปล้นครั้งสุดท้ายเงินมากพอซื้อสวนหลายสิบไร่แต่งมีสักคนใช้ชีวิตเกษตรกรอย่างสบ สบายๆไปหลายสิบปีเสือบอกตัวเองว่ากรรมของข้าจบแล้ว เสือเอาเงินฝากธนาคารบวชพระหนึ่งพรรษาเมื่อจีวรคุ้มกายผีใบ้ทั้งสามสิบตัวปรากฏกายให้เสือเห็นไม่ได้วันที่เสือสึกจากพระไม่ต่างจากวันอื่นๆตลอดพรรษาผีใบ้ทั้งสามสิบตัวไม่อยู่ในสายตาอีกแล้ว เสือมีผู้หญิงหมายตาไว้ก่อนบวชได้เวลาแต่งมีสักทีถึงแม้เสือเอาดีทางไสยศาสตร์ไม่ได้แต่เสือก็ใช้ไสยศาสตร์เกินคุ้มกับที่ร่ำเรียนมา การที่ได้ผู้หญิงสวยบาดตาบาดใจมาเป็นเมียต้องแย่งมาจากเจ้าของคนเก่าสำหรับเสือการแย่งมาอย่างใสสะอาดแค่คิดก็น่าสมเพช แล้วเวลาก็ผ่านไปเป็นสิบสิบปีเวลาพรากหลายอย่างไปทั้งมีรักความเก่งกล้าในคาถาอาคมจิตใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแต่อย่างเดียวเวลาไม่สามารถเอาไปได้พระเครื่องห้อยคอเสือองค์พระกรีดลงบนปากศพนำเอาคาถามนตราแห่งมคธชำแรกลงไปในศพผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิมอยากเดียวอันเวลาสิบสิบปีไม่สามารถเอาไปได้ ผีสามสิบตนสามสิบวิญญาณยังอยู่ใต้มนต์สะกดขึ้นสวรรค์ไม่ได้ลงนรกไม่ได้ติดแงกอยู่ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรให้ทำสักอย่างใช่นานมากซะจนผู้ไร้มนต์กรรมไม่ได้แล้วว่าตนเองทำอะไรไว้ในวัยหนุ่มตอนนี้เป็นแค่ตาแก่หูงอหลงหลงลืมลืมเหลือลูกสาวเพียงคนเดียวมีลูกเขยเป็นเกษตรกรเต็มขั้นทั้งทำสวนทั้งเลี้ยงวัวตาแก่หูงอกนั่งนั่งนอนนอนหายใจทิ้งไปวันๆทิ้งให้สามสิบผีสามสิบวิญญาณไม่สามารถไปไหนไม่ว่าจะสวรรค์หรือนรกไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเวลาผ่านไปนานมากขนาดไหนสามสิบผีต้องการความยุติธรรมและพวกมันไม่เคยได้ความยุติธรรมไม่เคยเดินมาหาใครความยุติธรรมต้องช่วงชิงด้วยตัวเองเท่านั้น บ้านนี้กำลังกินข้าวเย็นกันแค่สามชีวิตเสือลูกสาวและลูกเขยเห็นสามสิบวิญญาณเคลื่อนมาแต่ไกลแสงสีขาวมูมูขุ่นขุ่นไม่ได้สว่างข้างขวาของคอกวัวทั้งสามชีวิตไม่ได้หวังความช่วยเหลือจากใครแหกปากไปก็เปล่าประโยชน์แถมโง่อีกต่างหากสามสิบผีไม่ได้เดินลอยเรื่อยๆตีนไม่แตะพื้นมุ่งตรงเข้ามาหาสามสิบปีผ่านไปมนต์สะกดหมดฤทธิ์ไปแล้วพวกมันทั้งสามสิบอยากทำอะไรก็ทำได้แล้วยกเว้นแค่ไปให้พ้นจากโลกพระเครื่องห้อยคอตาแก่เสือยังยึดโยงพวกมันทั้งสามสิบผีไว้กับตาแก่ผู้ไร้มนต์ จากระยะไกลตอนนี้พวกมันไม่ได้ไกลแล้วมองเห็นหน้าชัดเจนจากฝ่ายมนุษย์วงกินข้าวเลิกไปตั้งแต่วินาทีแรกเห็นพวกมันลูกสาวนั่นเองรวบสำรับกับข้าวไปไว้ในครัวรู้แน่แก่ใจไม่มีบ้านหลังอื่นอีกแล้วที่พวกมันมุ่งมาหาเกียรติศักดิ์ความไร้กาจของพ่อเล่าลือมานานก่อนหล่อนเกิดซะอีกคราวนี้เกียรติศักดิ์คำเล่าลือไม่เป็นแค่ลมปากอีกต่อไปแต่มาให้เห็นเป็นตัวตูแบบแสงขมุกขมูมาเป็นหมู่ฝูงใหญ่มากอย่าพยายามนับให้ทำร้ายจิตใจตัวเองดีกว่าแค่นี้ขี้พุ่งขึ้นสมองแล้วเธอเขย่าตัวพ่อหลังจากเก็บสำรับกับข้าวรู้ว่าหวังพึ่งพ่อไม่ได้แต่เวลานี้มีใครให้หวังพึ่งและผัวปัญญาอ่อนบรรจุกระสุนเต็มอัตราในปืนลูกซองสามารถยิงวัวตายทันทีตั้งสองกระบอกเลยผัวปัญญาอ่อนเชื่อในสิ่งที่หล่อนไม่เชื่อก็มันออกจะปัญญาอ่อนขนาดนั้น เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ผัวหล่อนระดมยิงใส่ฝูงผีล้อมกรอบบ้านหล่อนได้รู้ว่าผีเป็นแค่ควันสีขาวมัวมัวเมื่อเจอลูกกระสุนควันขาวมัวมัวแตกกระจาย สองสาม วินาทีถัดมาคืนรูปเดิมกระสุนปืนลูกซองไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทิ่มลงฝังดินผัวปัญญาอ่อนยังบ้าไม่เลิกปืนยาวกระบอกแรกหมดกระสุนไปแล้วไม่ใช่ปัญหายกปืนยาวกระบอกที่สองขึ้นมายิงยิงแล้วก็ยิงกระสุนแดงจัดพุ่งแหวกอากาศแหวกร่างกลุ่มควันตรงเข้าจุดตายถ้านี่เป็นมนุษย์ความตายเกิดขึ้นทันที ผีตายไปแล้วย่อมไม่ตายเป็นครั้งที่สองแค่เสียรูปร่างสักสองสามวินาทีแล้วมันก็ลอยตรงมายังบันไดบ้านบ้านยกพื้นสูงมากหนีน้ำฤดูน้ำหลากบันไดมีทั้งหมดเก้าขั้น ขั้นแรกผีผ่านไปแล้วและขั้นต่อไปก็ลอยผ่านผีตัวแรกมองตรงมายังพ่อ พ่อโดนหล่อนเขย่าแรงมากจนได้สติสิไม่ค่อยจะมีแก่มือหล่อนออกจากหัวไหล่ พ่อควักพระเครื่องออกจากอกเสื้อพ่อหยุดสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนด้วยจำบทสวดไม่ได้แล้ว เมื่อนานมากพ่อบอกลูกสาวตัวเล็กๆคนนี้ว่าเก่งกล้าสามารถในคาถาอาคมในเวลานี้เสือตัวนี้ยังจะเหลือคาถาอาคมอะไรอีกเวลาไหนกินข้าวยังจำไม่ได้เลยพ่อมองพระเครื่องในมือแล้วก็มองผีสลับไปสลับมาอยู่อย่างนั้นไม่ได้หยุดยั้งผีไว้แค่บันไดบ้านผัวยังไม่ได้หยุดยั้งความปัญญาอ่อนตั้งหน้าตั้งตาบรรจุกระสุนนอใส่ปืนยาวทั้งสองกระบอกไม่เหลือสติไว้คิดอะไรสักนิดหล่อนมองกลับเข้าไปในห้องนึกขึ้นมาได้ว่าในนั้นมีหิ้งพระ ผีลอยผ่านบันไดขั้นที่เก้ามันอยู่บนบ้านลอยเรียบพื้นตรงเข้ามาหาพ่อฝ่ายนี้ถอดสร้อยคอชูพระเครื่องหมดทั้งพวงเข้าใส่หน้าผีไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่หล่อนต้องการเป็นที่สุดผีไม่ได้ชะงักต่อพระเครื่องตรงหน้าตนตาแก่ลงลืมลืมหมดสภาพกับพระเครื่องหนึ่งพวงไร้เวทมนต์สักคำหลุดจากปากไม่มีปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย เหล่าผีไม่เสียเวลากับระยะห่างพวกมันลอยเข้ามาล้อมกรอบมนุษย์สามชีวิตดวงตาสีแดงสว่างจ้าสว่างวาบวาบบนใบหน้าผีทั้งหมดดวงตาทุกคู่จ้องตรงมายังสามนุษย์เจตนาร้ายอยากฆ่าให้ตายรู้สึกได้ชัดเจน ความหนาวเย็นพุ่งจากมือผัวปัญญาอ่อนมายังท้ายทอยผัวจิกหัวหล่อนจนตัวหล่อนต้องลุกจากพื้นขึ้นมาตามแรงดึงผัวยัดปืนยาวใส่อุ้งมือหล่อนออกคำสั่งยิงมันความปัญญาอ่อนไม่สิ้นหวังซะทีเดียวหล่อนกระหน่ำยิงยิงแล้วก็ยิงยิงจนกระทั่งเหนี่ยวไกเท่าไหร่ลูกกระสุนไม่แผดเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงออกมาเวลาแห่งการไม่ต้องคิดหายไปหมดกลับสู่สภาวะเก่าตกใจกลัวผีเหมือนเดิมแต่เท้ายังไม่ยอมแพ้เสียทีเดียว ประตูห้องนอนยังเปิดค้างอยู่ก็ก้าวเท้าถอยหลังเข้าสิคว้าคอเสื้อพ่อติดมือมาด้วยผัวหล่อนไม่ถามอะไรมันออกจะปัญญาอ่อนในเมื่อหล่อนดึงคอเสื้อพ่อได้ช้าเกินเหตุมันเลยยกตัวพ่อตาขึ้นมาเหวี่ยงเข้าไปในห้องนอนหมดเรื่องหมดราวสักทีเรื่องซาดิสไม่ต้องบ่นตอนนี้มนุษย์สามชีวิตถอยมาใต้หิ้งพระชั้นไม้ตอกติดอยู่กับเสาเอกบ้านเหนือหัวทั้งสามของเคารพบูชาต้องเอาไว้สูงสูงแค่เสมอหัวยังไม่ได้ยังแสดงความคาราวะไม่พอ ผีสามสิบตัวลอยดุยดุยทะลุข้างฝาบ้านเข้ามาทะลุแบบสะดวกราบรื่นไร้อาการสะดุดมุ่งตรงมายังเสาเอกบ้านหิ้งพระติดตรึงเสือหมดลายเสือเป็นตาแก่ใช้การไม่ได้หวาดกลัวผีกอดลูกสาวเป็นก้อนกลมลูกเขยยังหวังลมลมแล้งแล้งกับอานุภาพลูกกระสุนปืนยาวการยิงสองครั้งอันผ่านมาไม่ได้สร้างความฉลาดขึ้นเลยดีกรีความโง่ยังเหมือนเดิมยัดกระสุนบรรจุเข้าในปืนลูกซองอีก หลอดไฟทั้งบ้านดับเกิดขึ้นได้ยังไงอย่าเสียเวลาหาคำอธิบายภายใต้ความมืดไม่มีอะไรสว่างไปกว่าดวงตาสีแดงแรงกล้าด้วยแรงแค้นสามสิบผีสว่างจนข่มร่างโปร่งใสมัวมัวแล้วกระสุนก็แผดเสียงแรงกล้าออกจากปากกระบอกปืนลูกซองเลวร้ายกว่าสองครั้งก่อนอันหัวกระสุนทิ่มดินซะอีกคราวนี้ข้างฝาระเบิดเป็นรูทุกครั้งยามกระสุนพุ่งออกมาหนึ่งรูสองรูแล้วก็รูที่สามรูที่สี่ไม่เกิดโดนขัดจังหวะหัวกระสุนเปลี่ยนทิศทางผีไม่แยแสต่ออาการพร้อมยิงของปืนยาวกระสุนปืนร้อนแรงพุ่งเร็วจนข้างฝาบ้านเป็นแผลววะไม่เป็นแม้แต่ความรำคาญของฝ่ายพีพีจับตัวผัวเขย่าปืนลูกซองหลุดมือไปเองลำกล้องกระแทกกระหน่ำเข้ากับพื้นกลไกข้างในย่ำแย่อยู่แล้วกลไกทำงานของมันเองนกสับแก๊บตูดลูกกระสุนลูกกระสุนระเบิดออกมาจากปากกระบอกขณะกระแทกพื้นห้องทั้งห้องบ้านทั้งหลังสว่างวาบช่วงเวลากระพริบตาไม่ทันวินาทีนั้นชายแก่เห็นลูกเขยลูกสาวลอยกลางอากาศมีผีหลายสิบตัวขยำลำคอดวงตาสีแดงของผีทั้งสามสิบคู่เห็นแรงพยาบาทแผดกล้าสันชาตญาณป้องกันภัยล้วนๆสับสวิตความทรงจำชายชรากลับไปหาอาจารย์มั่นผู้ประสิทธิ์ประสาทไสยเวทคำสอนพระมั่นชัดเจนเมื่อผีร้ายกับเราเราต้องทำลายมัน วินาทีถัดมาวินาทีสำคัญคาถาไพร่กาจที่สุดพ่นจากปากเฒ่าเสือออกเสียงร่ายมนต์ดังกระหึ่ม ผีสามสิบตัวไม่เป็นแค่แสงมัวมัวขุ่นๆพวกมันเริ่มแดงเริ่มร้อนเริ่มกลายเป็นเปลวไฟอย่างตาคาดแค้นของมันมันไม่ยอมให้ถูกกระทำฝ่ายเดียวร่างลูกสาวร่างลูกเขยโดนโยนไปโยนมากลางอากาศ เมื่อมันยิ่งร้อนมันก็ยิ่งเวี่ยงร่างทั้งสองแรงและแรงยิ่งขึ้นพวกมันไม่ต้องการแพ้พวกมันยอมรับไม่ได้ที่ตาแก่กลับมามีคาถาอาคมแรงกล้าอีกครั้งมีสิ่งรำคาญใจสองอย่างต้องถูกกำจัดให้หมดไปข้างฝาไม่เป็นแค่รูสามรูอีกต่อไปแต่แตกกระจายเพราะสองร่างมนุษย์กระแทกเข้าใส่อากาศภายนอกบ้านเวิ้งว้างแผ่ไพศาลไปไกลนัก สามสิบผีกรูเข้าหาตาเฒ่ารอยกรีดปากอันหายไปนานมากกินลึกเข้าไปในร่างโปร่งแสงของผีอีกครั้งผีทั้งสามสิบเพิ่งรำลึกได้ว่าการใช้พระเครื่องกรีดปากตอนวิญญาณเพิ่งหลุดจากร่างเป็นการสะกดวิญญาณด้วยเจตนาร้ายสุดๆแผลกรีดปากไม่กินลึกเข้าเนื้อในแต่กลายเป็นเปลวไฟแผดเผาตั้งแต่หน้ากินหมดทั้งร่างด้วยไฟร้อนจัดหัวไม่หายไปลำคอกับหน้าอกกำลังไม่ต่างไปไฟแผดเผาลงไปถึงหน้าท้องกัดกินขามอดไม่ล้างผลาญหมดสิ้นลงไปเผาส้นเท้าสภาพพวกมันกลับไปเลวร้ายกว่าเมื่อตอนตายใหม่ๆนั่นแค่คาถาสะกดวิญญาณแต่นี่คาถาแผดเผาวิญญาณเมื่อไม่เหลืออะไรให้ไม่เปลวไฟจึงดับลงภายใต้ความมืดตาเฒ่าเสือหายใจช้าลงสัญชาตญาณป้องกันตัวสับสวิตช์ความคิดเพราะกระสุนร้อนแดงพุ่งทะลุหัวกะโหลกเซลล์สมองหลายหมื่นเซลล์กระเด็นตามลูกกระสุนไปฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศขบวนการทั้งหมดเรียกว่าผ่าตัดสมองตัดคว้านเอาเซลล์สมองอันทำลายสติออกไปดึงความทรงจำถึงคาถาทำลายล้างวิญญาณสว่างวาบขึ้นมาผ่าและเฉือนสมองเสร็จสิ้นเมื่อกระสุนทะลุออกไปจากหัวกะโหลกตอนนี้จึงเหลือแต่รูกระสุนเข้ากับรูกระสุนออก วันรุ่งขึ้นวันถัดไปและวันถัดไปสองผัวเมียใช้ชีวิตต่อไปตามปกติตื่นแต่เช้ามืดมารีดนมวัวสายหน่อยก็ออกสวนรูกระสุนเข้ารูกระสุนออกไม่ได้สร้างปัญหาใดๆให้ตาเฒ่าเสือพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดบอกหมอว่าตาเฒ่าทำปืนลั่นใส่ตัวเอง หมอเห็นขนาดรูรู้ว่าต้องเป็นกระสุนปืนลูกซองลำกล้องยาวออกจากอักโคปานนั้นยาวเกินกว่านิ้วเหนี่ยวไกปืนถึงไม่อยากเชื่อเรื่องมนุษย์คนใดแขนยาวพอเหนี่ยวไกใส่ตนเองแต่คนไข้ไม่เห็นจะเป็นอะไรสักอย่างลูกสาวคนไข้กำลังจ่อยๆกับหมอเรื่องประหลาดที่ว่าทำไมคนไข้ยังไม่ตายยังเดินเหินยังปกติดีหมดทุกอย่างคนไข้เป็นร้อยรออยู่นอกห้องตรวจ ตรงหน้าตรงนี้ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรสักอย่างจึงสมควรบอกว่าอาการนี้ไม่นับว่าเป็นปัญหาครับไม่ต้องเอายาไปกิน เวลาผ่านไปนานครึ่งปีตายไปแล้วย่อมไม่ตายอีกครั้งคาถามาถึงเวลาเสื่อมผีทั้งสามสิบตัวเคยเป็นยังไงก็กลับมาเป็นอย่างนั้นความต้องการยังคงเหมือนเดิมขึ้นสวรรค์ก็ไม่ได้ลงนรกก็ไม่ได้อีกเหมือนกันที่แน่ๆโลกนี้หมดความน่าอยู่ชนิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่วิญญาณโดนไฟเผาทำเอามองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตาเฒ่ายังมีฤทธิ์คาถาแรงกล้าการเผชิญหน้าตาเฒ่าเสี่ยงโดนแผดเผาอีกครั้งเลวร้ายอย่างที่สุดไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านั้นอีกแล้วแต่สามสิบผีก็กลับมาบ้านตาเฒ่าโลกไม่เหลืออะไรให้ทำตั้งแต่วันตายพวกมันไม่รู้หรอกว่าตัวเองยังจะทำอะไรได้ยังจะโดนอะไรเลวร้ายกว่าโดนแผดเผาอีกหรือเปล่า นี่คือบ้านสวนต้นไม้ใหญ่โตรายล้อมบ้านตาเฒ่ายังมองเห็นพวกมันหรือเปล่าบรรดาผีไม่รู้หรอกพวกมันได้แต่แอบหลังต้นไม้ส่งเสียงร้องอย่างผีให้สามชีวิตกลัวพยายามอย่างที่สุดแต่เรียกว่าสุดชีวิตไม่ได้ก็ทั้งหมดหามีชีวิตไม่แต่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดรอดออกมารอยกรีดด้วยพระเครื่องยังกินลึกเข้าไปในปากพวกมันยังเป็นผีใบ้เหมือนหลายสิบปีอันผ่านมา ถ้าพวกมันพูดได้พวกมันจะหลอกมนุษย์ให้ตกใจกลัวด้วยเสียงร้องโหยหวนตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกจนถึงดวงอาทิตย์ขึ้นพวกมันกรีดร้องวิดวิดไม่หยุดไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีจนกระทั่งตาเฒ่าเป็นบ้าตายไปเองแต่นั่นเป็นแค่จินตนาการผีทำอย่างนั้นไม่ได้พวกมันอยากส่งเสียงเป็นที่สุดแต่พวกมันทำไม่ได้ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นปลายขอบฟ้าแดงเลือดลูกเขยเดินลงบันไดพร้อมถังใส่นมก้าวขาตรงไปยังคอกวัวฝั่งขวาบ้านตาเฒ่าเพิ่งตื่นนอนเดินสโลสเลออกมาจากตัวบ้านไม่ได้มองไปยังลูกเขยหนึ่งในสามสิบผีนึกบางอย่างออกลอยจากหลังต้นไม้ผีหวังให้ตาเฒ่ามองตนเองเป็นผีเปรตผีตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ห้าหกทำอย่างเดียวกันหวังให้ตาเฒ่ามองตนเองเป็นผีเปรตเฉกเช่นเดียวกันผีมองตัวเองไม่เห็นตัวเองเห็นแต่ตัวโตเท่าต้นตาลมือโตเท่าใบลานปากเล็กเท่ารูเข็ม ตาเฒ่าไม่เห็นลูกเขยแม้องตรงไปยังคอกวัวก็เถอะลูกเขยกำลังรีดน้ำนมวัวใส่ทั้งต้องรีบต้องไวหน่อยรถมารับนมวัวไปส่งโรงงานแต่เช้าต้องตระเวนรับน้ำนมอีกหลายบ้านแม้แต่รถยังต้องทำเวลาลูกเขยรีดนมวัวเสร็จหิ้วถังออกมาจากคอกวัวเห็นพ่อตาไม่ได้ยืนเฉยมีปืนยาวอยู่ในมือตาเฒ่าไม่มีอะไรจะพูดกับผีเปรตยิงมันให้กระจุยยิงจนกว่าไม่เหลือผีเปรตให้ยิงกระสุนระเบิดออกจากปากกระบอกปืนลูกซองตาเฒ่าเห็นหัวกระสุนร้อนแดงพุ่งผ่านผีเปรตไปแล้วร่างลูกเขยถือถังนมด้วยมือทั้งสองข้างก็กระเด็นถอยหลัง ตาเฒ่าไม่เข้าใจอะไรสักอย่างแค่ยิงผีเปรตทำไมลูกเขยถึงกระเด็นถอยหลังนอนแหงนหน้ามองท้องฟ้าไม่ยอมขยับเขยื้อนปล่อยให้นมทั้งสองถังไหลอักๆออกจากถังลงดินไปได้ลูกสาววิ่งออกมาจากบ้านแหกปากร้องอะไรก็ไม่รู้ตาเฒ่าไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงปืนใช่แล้วตัวเองนี่แหละยิงปืนไม่มีเสียงใดๆเข้ามาในประสาทรับรู้ ยังไม่ทันสายตำรวจมาเต็มบ้านตาเฒ่าบอกตำรวจได้แค่ว่าตนเห็นผีเปรตผีเปรตล้วนๆไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากผีเปรตยืนหนาแน่นแออัดเต็มไปหมดตนรีบเข้าไปในบ้านหยิบปืนลูกซองออกมายิงผีเปรตลูกเขยไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแต่ทำไมลูกเขยถึงกระเด็นหงายหลังล้มลงตนไม่รู้ตนไม่เห็นลูกเขยอันนี้รับรองตนต้องการยิงผีเปรตแล้วก็ยิงออกไปมีผีเปรตยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆตนถึงต้องยิง ตำรวจทำได้แต่เพียงระบุว่าเป็นคดียิงคนตายเจตนาหรือไม่เจตนาอันนี้ตำรวจยังไม่กล้าระบุเพราะผีทั้งสามสิบดันเป็นใบ้เลยบอกตำรวจไม่ได้ว่านี่เป็นเรื่องระหว่างตาเฒ่ากับผีการตายของลูกเขยไม่ได้อยู่ในความคิดผีตั้งแต่ต้นผีต้องการแก้แค้นผีต้องการเอาคืนผีต้องการให้มนต์สะกดของตาเฒ่าหมดลงผีต้องการเท่านี้เองจริงๆการที่ตาเฒ่าไปติดคุกไม่ได้เกิดประโยชน์แก่ผีแม้แต่น้อยแล้ว ถ้าตาเฒ่าไปตายในคุกนั่นยิ่งเป็นที่สุดแห่งที่สุดของความเลวร้ายกับผีเพราะมนต์สะกดฝังอยู่บนปากผีจะกลายเป็นนิรันดร์นิรันดร์หมายความว่าเลวสุดๆ